ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง การใช้ชีวิตของ คนเรานั้นจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ก็อยู่ที่ใจ ฉะนั้นถ้าใจใสสะอาด นั่นก็ถือว่าได้ประพฤติตามหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาก็คือกุศลกรรม ถ้าใจไม่สะอาดก็คือได้กระทำในอกุศลกรรมนั่นเอง แต่ว่า คนเราจะมีความเพียรมากน้อยแค่ไหน เพราะการประพฤติปฏิบัตินั้นต้องอาศัยความเพียร ในพระสูตรสูตรหนึ่งที่ชื่อว่า อสุทธิกาสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องปรารภความเพียร เนื้อหาสาระในพระสูตรนั้นก็มีว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า พราหมณ์ท่านจงรู้อย่างนี้ว่า บุคคลถึงจะเป็นพราหมณ์โดยกำเนิด สาธยายมนต์อยู่เป็นอันมาก แต่ว่า ถ้าเป็นผู้มีจิตใจที่เน่าหรือว่าจิตใจมีแต่สิ่งสกปรกอยู่แล้วเนี่ย อาศัยการโกหกเขาเลี้ยงชีพ อาศัยการโกหกเขาทำมาหากินเนี่ย ก็ไม่จัดว่าจะเป็นพราหมณ์ ส่วนว่า กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร คนจันทาน คนเทขยะ คนหาเช้ากินค่ำ ถ้าเป็นผู้ที่มีการปรารภความเพียร อุทิศกาย อุทิศใจ ที่ว่าจะมีความ บากบั่นอยู่ตลอดเวลา ก็จะ เข้าถึงความหมดจดหรือว่าเข้าถึงความบริสุทธิ์ได้ ฉะนั้นเนื้อหาสาระในพระสูตรนี้ก็คือคนที่จะมีจิตที่บริสุทธิ์ จะเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้นั่นก็คืออาจจะต้องปรารภความเพียรมีความเพียรอยู่ตลอดเวลา ถึงจะทำให้จิตของตนนั้นมีความหมดจดเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้นั่นเอง อาตมาภาพนำพระสูตรนี้มาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา พระสูตรนี้ก็มาใน สังยุตตนิกาย สคาตวรรคพระไตรปิฎกเล่มที่ สิบห้า ข้อที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หน้าที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ ให้กับบรรดาญาติโยมได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องสัมมาปฏิบัตินั่นเอง อาตมาภาพขออนุญาตพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มีความประพฤติทางกายทางวาจาทางใจดีแล้วจงมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเทินเจริญพร